อ่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงนะคะ วันนี้เราพาช้างนะคะมาร่วมงานนะคะ ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อ่าเชือกแรกพลายงามฮอนลอยอยู่นู่นเหรอ แม่กับฮอนลอยอยู่นู่นเหรอ อ่า เชือกที่สองพลายอาร์มนะคะ เชือกที่สามพลายทองคำ
เตียงนะคะ
สวัสดีค่ะ เชือกที่สี่พ่อใหญ่สีทับไทย ห้าพลายป๋องพลายทองเงินนะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะแม่ๆ รู้จักเชือกไหนเม้นเข้ามาได้นะคะ ท่านใดที่แบบรู้จักเชือกไหนก็เม้นเข้ามาได้นะคะแม่ๆมีทั้งช้างพลายช้างพังเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พลายเอกสิทธิ์นะคะพลายแก้วนะคะ นี่แม่ใหญ่ทองคูณเรามาแล้ว แม่ใหญ่ทองคูณ อ่าเดี๋ยวเราจะ ไปไลฟ์กันอีกทีตอนช่วงใส่บาตรนะคะ ไลฟ์อีกทีกันช่วงใส่บาตรเลยเพราะว่าตอนนี้ยังแห่อีก ไกลพอสมควรนะคะอีกประมาณสัก หนึ่งกิโลกว่าๆนะคะแม่แม่ อนุโมทนาบุญกับช้างทั้งหมด ยี่สิบเก้า เชือกนะคะพ่อควานแม่ควานทุกบ้านเลยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เพื่อนๆนะคะที่มาช่วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมเราก็พร้อมนะคะยินดีต้อนรับให้เพื่อนๆช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็กดติดตามนะคะให้กับ เพจบ้านช้างกวยเจียงนะคะแล้วก็ บ้านแดงนะคะช่องกวยเจียงพายแก้วสักใบนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ